สวัสดีครับ วันนี้จะได้บรรยายเกี่ยวกับ บทบาทการเผยแผ่ธรรม ของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ในตอนที่ว่าด้วยพบสามเณรบุญนาคโคโสท่องกรรมฐาน สามเณรบุญนาคโคโส เป็นสามเณร ที่ ท่องกรรมฐานเดินธุดงค์ ในแถบภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และท่านยังเดินธุดงค์ไปยังต่างประเทศ และก็มีโอกาสได้มาพบปะ พบเจอหลวงปู่สวง ก่อนอื่นขอเล่าประวัติของสามเณรบุญนาค เสียก่อน สามเณรบุญนาคโคโส เกิดที่ตำบลหนองสิม อำเภอบุ่ง จังหวัดอุบลราชธานี ท่านได้ออกบวชเป็นสามเณรเมื่ออายุได้9 ปี ตอนที่ท่านอายุ15 ปี ท่านได้นิมิตฝันเห็นพระพุทธเจ้า แสดงธรรมโปรดท่านว่า จะเป็นสมณะเพราะศีรษะโล้นก็หาไม่ได้ จะเป็นสมณะเพราะผ้าเหลืองก็หาไม่ได้ จะเป็นสมณะเพราะไม่มีปัญญาก็หาไม่ได้ จะเป็นสมณะเพราะเรียนรู้มากก็หาไม่ได้ ผู้เที่ยวไปไม่มีอะไรในชีวิต และถึงพร้อมด้วยความเป็นอยู่ และที่อาศัย เช่นนี้จึงได้ชื่อว่าเป็นสมณะ ท่านจึงได้ตัดสินใจ นำกลดบาตรผ้าสามผืนและผ้าอาบ ท่องกรรมฐานเดินธุดงค์ เข้าไปในป่าดงพงไพร ทั้งในประเทศไทยและพม่าลาวเขมรเป็นต้น ท่านเห็นพระภิกษุสามเณรย่อหย่อนในพระธรรมวินัย ท่านก็อดเตือนไม่ได้ เพื่อความบริสุทธิ์ของพระพุทธศาสนา ในที่สุดท่านจึงถูกกลั่นแกล้งจากภิกษุสามเณรเหล่านั้น ครั้งหนึ่งท่านเดินธุดงค์เข้าไปในเขตประเทศกัมพูชา ท่านได้เห็นการให้ทานที่แปลกประหลาดแก่พระภิกษุสงฆ์ คือให้ทานนม สตรีไม่ว่าจะเป็นสาวแก่แม่ม่าย มายืนเปลื้องเสื้อเข้าแถว แล้วให้พระภิกษุสามเณรเดินเอามือไปสัมผัสอก ของสตรีเหล่านั้นอย่างทั่วถึง โดยก็ถือว่า ได้บุญ สามเณรบุญนาคโคโส ได้คัดค้านบอกว่าการกระทำเช่นนั้นไม่ได้บุญ ทำให้พระภิกษุสามเณรเหล่านั้น ที่ชอบการให้ทานแบบนั้นไม่พอใจ หวังทำร้ายท่าน ในปีพุทธศักราช 2475 สามเณรบุญนาคโคโส ได้อุปสมบทในเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนา ได้ชื่อว่าพระภิกษุบุญนาคโคโส ที่วัดบรมนิวาสกรุงเทพมหานคร ในส่วนที่ สามเณรบุญนาคโคโส ได้พบปะกับหลวงปู่สวง ขอตัดตอนนำมาเสนอดังนี้ สามเณรบุญนาคเผอิญไปพบพระหลวงตาองค์หนึ่ง ที่หอบตะกร้าใหญ่เก็บ ผลมะเดื่ออยู่หน้าถ้ำ สามเณรบุญนาคจึงถามท่านว่าท่านอยู่ที่ไหน ท่านตอบว่าผมอยู่ในจักรวาล สามเณรบุญนาคจึงจะกายขึ้นไปพักที่ถ้ำ สงน้ำเสร็จกลับมา ปรากฏว่าพระหลวงตาองค์นั้นก็มาพักอยู่ที่ถ้ำแห่งเดียวกันจำวัดด้วยกันในถ้ำนั้น ท่านเรียกสามเณรบุญนาคไปเรียนคาถาด้วย ท่านบอกว่าคาถานี้ชื่อว่าคาถาสำเร็จ คือจะปรารถนาอะไรก็สำเร็จตามประสงค์ใจความว่า โอมอะอุมะ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ท่านบอกว่า ให้สามเณรเจริญไปนิดสามเณรจะสมหวัง ดังความตั้งใจ ในชาตินี้และชาติหน้า พอสามเณรเรียนจนจำได้แล้ว ท่านก็ลงไปในเวลา7 ทุ่มคือตีหนึ่ง ในคืนนั้นเอง สามเณรได้ถามท่านว่าท่านจะไปไหนท่านตอบว่าจะไปเที่ยวในจักรวาล สามเณรถามว่าท่านชื่ออะไรท่านตอบว่า ผมชื่อพระแล้วก็เดินเรื่อยไปตามชาย เขา จากการที่ ได้นำมาเสนอในตอนนี้ก็พบว่าสำนวนลีลา ของพระหลวงตานั้น ไม่ว่าการตอบว่าอยู่ที่จักรวาลหรือว่าชื่อพระ แสดงนัยยะว่านั่นคือหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ก็ขออนุญาตจบการนำเสนอเรื่อง สามเณรบุญนาคโคโส ซึ่งท่านนิยมเรื่องการท่องกรรมฐานเดินธุดงค์ได้พบปะหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินซึ่งได้เดินธุดงค์ไปด้วยและก็พบกันในกลางทาง ก็ขออนุญาตจบการนำเสนอแต่เพียงนี้สวัสดีครับ